มาเลย กินแล้วก่อน นะ กินนะ นอนแล้วก่อน นะ นอนแล้วเลย นอน กินหมดเลยนะครับ นะ กินเกลี้ยงเลยนะนะ กินเกลี้ยงเลยนะครับ เอาอีกอ่ะเอาอะไรดีอ่ะ มีขนมไหมขขนมเออข้าวเหนียวนะ กินขนมแล้วครับ กินอีกไหมฮะ กินอีกไหม ไปคำไป ขนม ไปอ่ะ นะ มาอีกคำหนึ่งอ้าว อิ่มไหมครับ นะ อิ่มไหม เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่าฮะ เอาอีกไหม กินแล้วก็ อิ่มแล้วเหรอฮะ ไม่จะเอาแล้วนะ มีอีกนะเออ ไม่เอาแล้ว ฮะ เจ้าแมวส้ม โอเคครับ นอนได้ดิไป นะ อย่าเอา เดี๋ยว เอาหญ้าไปกินไป กินแล้วก่อน กินแล้วดิเนี่ยเอาไป ครับ เออ สมุนไพรนะครับ นะช่วยผ่อนคลายอันนี้ แล้วก็รักษา ทำให้จิตใจเรา มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมันมันไม่กังวลอ่ะ เออไอ้กลิ่นของรากตำแยแมวนะ มันทำให้แมวคลายกังวลและผ่อนคลายสำหรับ ตำแยแมวนี้ ช่วยให้ผ่อนคลายแล้วเป็นสมุนไพรด้วย ถ้าคนคือเอารากกับต้นไปต้มแก้ภูมิแพ้ได้ นะสรรพคุณดีๆนะครับ กับต้นตำแยแมว ผมปลูกไว้เนี่ยทั่วแหละทุกกระถาง แทบจะทุกกระถาง เพราะมันเริ่มมันมันติดเมล็ดแล้วเนี่ย ไม่ว่ากระถางไหนผมผมไม่ถอนทิ้งนะ เอาไว้หมด เอาไว้ พอขึ้นมาผมไม่ถอนนะสมมติผมผมปลูกต้นโพใช่ไหมรู้ปลูก ปลูกมะขามปลูก ปลูกอะไรแล้วแต่นะครับ แต่เขาจะขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยผมเอาไว้หมด ไม่ไม่ถอนทิ้งเออ โอเคนะไปก่อนละ ไป ไปแล้วนอนแล้วสิ นอนในป่าเนี่ยโอเคครับ